สวัสดีครับ FC แฟนคลับและพันล้านทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 23 เดือน 7 เดือนกรกฎาคมนะครับ เพื่อนของเราท่านนี้คุณออน บอสคะวันที่ 23 เป็นวันเกิดของออน บอสอวยพรวันเกิดให้ออนได้ไหมคะนะครับ ได้สิครับ ได้สิครับ คุณออนนี่เป็น FC แฟนคลับที่ติดตามเรามาช้านานหลายปียังไม่หายไปไหนน่ารักที่สุด ทุกคลิปคอยดูคอยเม้มคอยแซวกันคอยให้กำลังใจกันทุกวันนะครับ เราติดตามกันไปตลอดอย่างเงี้ยคุณออนเนี่ยอยู่ที่พัทยานะครับ ขายของเปิดร้านของตัวเองที่ตลาดน้ำสี่ภาคน่ารักที่สุดเวลาผมไปพัทยาก็จะกริ้งกลางมาหาว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ จะไปหาได้ไหมมีโอกาสคงได้เจอกันสักทีนะครับ คุณออนวันนี้เป็นวันเกิดขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีรอยยิ้มที่สดใสแจ่มใสในทุกๆวันนะครับ เป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างนะครับ ครอบครัวมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังทำอะไรก็เจริญเจริญก้าวหน้าไปตลอดนะครับ Happy Birthday มีความสุขมากๆ มีโอกาสเราได้เจอกันนะคุณออนสวัสดีครับ